ถ้าเกิดว่าไปเห็นมันสองคนอยู่น้ำกันอีหลีหลักก่อน
เด็กพี่สิเฮ็ดหยังเพคะ
ตายทั้งสองมันสิจัดการไม่ได้เบิ่งน้องล่ะจัดการมาเลยนะแล้ว
จัดการมาเลยเพคะ
อีบัวข้ามันไห้แล้วว่าแล้วตัวพี่พ่วงเก่ง เอา ว่าบ่แม่นละล่ะ
เด็กพี่คือไห้เพคะ
เขาอยู่น้ำกันอีหลีน้อง
เขาอยู่น้ำกัน ว่าแม่นเด็กพี่พวงตาฝาดบ่เพคะ
ตาปาดบ่น้องลา
ไปเบิ่งไหมเพคะ
เบิ่งมาอยู่บ่
ได้แล้วเพคะ
ข้าเถียวตาฝาดเนาะน้องเนาะ
แม่นไปเบิ่งไหม
อยู่น้ำกันอีหลี กอดกันละออมละออมอยู่น้องละ
กอดกันละมอมละมอมอยู่
แม่ละล่ะเขากอดกัน จักจักจักสิ เห็นเขากอดกัน เห็นเขาจูบกันปวดหัวใจฉันปวดหัวใจฉันแทบจะแตก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บที่ใจฉันนี่ เรารักเขาแทบตายรักก็จนหมดใจเขาไม่เคยใยดี โอ้ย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 เจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บอยู่ที่สวง ปวดโอ้ยปวดปวดจนน้ำตาร่วง มีรักตั้งสวงหัวใจแทบแตกสลาย น้องละ อย่าไปยอมไม่ยอมแพ้เทียนี่
เขายอมกระจัดการมันหมดเดี๋ยวดิ
เด็กพี่สุริยะ สุริยะสุริยะเด็กพี่ ลุกลุกขึ้นมาดิ เสด็จพี่สุริยะให้เห็นจังสิ
บวกคำมาได้จังไหนเอ้ย
พวงชมพู
พวงชมพู พวงชมพูพวงชมพูมาได้จังไหน
พวงกับมันเอามาพวงพวงขึ้นตัวเนาะ
ผู้ใดเป็นผัวของเธอกับพวง
เอ้า ก็เสด็จพี่สุริยะเนี่ยเดี๋ยวพวงพวงพวกเนี่ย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 
บอกว่าอยากอายเนาะพวง กลับไปสะพวง สุริยะสิอยู่นี่พวง
ว่าให้เป็นกระสุนความแน่เขาจังสิได้ล้ำแหน่กลับไปทั้งหมด
กลับไปสะพวง
พอได้ฟังผัวเบามันเป็นเล่าเข้ามาทัน หัวใจเต้นตั้งตั้ง อยากกำค้อนใส่กระบาล ซากยิ่งหนาด่างมึงมาลักเอาผัวกู มึงมาสั่วผัวเราสร้างมาอายเจ้าบ้าน
เธอบอกอีกครั้งแล้วนะว่าไม่ได้รักเธอกลับขึ้นไป เราไม่ได้รักเธอกลับไป ให้แล้วแล้วก็เขาสิเสียใจครับว่าให้เขาจะเสียใจยังไงให้เลยให้มันแน่
คุณพวง มาได้จังไหนเนี่ยฮะ
เอ้า พวกกับมันนั่งกับผัวของพวงขึ้นตัวเนาะ
ผู้ใดเป็นผัวของเธอล่ะพวง
ผัวก็นี่เดี๋ยวผัวของพวงไหมนี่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 เดี๋ยวผัวของพวงอ่ะ
บอกว่าอยากอายนะ กลับไป กลับไปซะพวง
เราบอกแล้วว่าเราไม่ได้รักเธอกลับไป
เราบอกแล้ว เราไม่ได้รักเธอนะพวงกลับไป
เด็กพี่สุริยะ พอได้ฟังผัวเบามันเป็นเอาเข้ามาทาง หัวใจเต้นตั้มตั้ม ตั้มตั้ม อยากกำคอนใส่กระบาล ทราบผู้หญิงหน้าด้านมึงมาลักเอาผัวกู มึงมาชั่วผัวเราสร้างบ่อายชาวบ้าน อีสนดานเลวลายอีผีพ่ายใจสัว ผัวบ่มี เงี้ยก็ มาหามนแย่งเอา
เอาผ่านมาแต่ละคุณพวง
สัตว์อีหน้าเขาเมาอีคนสัวสันดานอันตรพานขโมยหลัก ไปแย่งผัวกูมาสอน
มาพี่พวง
แม่นไผญาติไปกันแท้ล่ะฮะคุณพวง
นี่อีบัวคำ อีดอกผักกาดอีดอกบักเออ วางสิก่อนนี่อีบัวคำมึงก็น่าสิรู้ว่าเสด็จพี่สุริยะเขาเป็นผัวของกูแต่มึงก็ยังหน้าด้านหน้าทนมาแย่งเอาอีบัวคำอีดอกผักกาดอีดอกบักเออ นี่อีบัวคำมึงก็รู้ดีว่าพี่สุริยะเขาเป็นผัวของกู มึงก็ยังหน้าด้านมาแย่งเอาอีดอกผักกาดอีดอกบักเออ
หยุดสากรสุริยาอายขออภัยเธอเด้อพี่ โอดบ่ไหวดอกครั้งนี้เพราะอดอายปวดยาเครื่อง สัตว์อีนาปากเกียงสั่งมากล่าวคำแข็ง
เอาเลยบอกครับ
สั่งบ่แง้งดูเรางอนกระบางโตบาง เบิ่งเพิ่นโฆษณาอ้างว่าผัวโตเอ้ย
กับผัวกูนี่แหม่นี่แหม่ผัวกู
อยากผัวเว้ยมาสั่งว่าว่าเราแย่งทันชม ตั้งที่แท้ เธอนั่นแหละถูกลูกต้มสั่งมาจมประจานเขา
ลูกตบอีหยังวะ
โตหาเอาผัวคน จังคอยทนทะลอนคัน อีพวง
แม่นหยังอีบัวคำ
มึงมาต้องมาด่ากูอีดอกบักอืออีดอกผักกาด มึงสิด่ากูอีดอกทองมึงก็ว่าโลด
ปาดที่ท้องอีขี้ขาอีน้ำหมาซากสัว ผัวของกูแท้ๆมึงเถียงได้หน้าบ่อาย เหลียวบังดู เหลียวบังรูปร่างมึงนั่นก็บ่ขี้ไล่หาได้อยู่หน้าผัว สี่มะมัวน้ำหยางสั่งผัวกูนี่
ว้าย ไปเอาไปไปข้างองค์ชาย
คัน อีบัวคำคันขึ้นลาย สร้างว่าไปเป็นกะหรี่อยู่ในเมืองผุนอีห่า ลงไปแม่ ลงไปลงผุนน่ะ
ให้เขาเย่
อยู่ข้างทางผุนน่ะไป
หยุดสากรสุริยาอายให้มันตายลองเบิง มันอยากเซิงสันบ่สั่งมางอว่าลำไหล
ก็อยากเซิร์ฟกับน้องผัวกูเนาะ
สู่เลยเด้อพ่อ
เว้าคำดีก็บ่ได้มีแต่ด่าสารพัด ค่ายกับเรานี่เป็นมามาสร้างเสินเกินก้าว หรือถึงข้าวมึงขึ้นตันหาเฮิงบ่อีห่า สร้างว่าไปตอกมาให้สมแค่อิ่มใจมึงให้อีพวก
อีบัวคำมึงด่ากูติ
ว่าเลย
แม่น กูด่ามึง
กูด่ามึง
แม่นกูด่ามึง
อีบัวคำ
ไปยอมได้บ่ครับ
มึงว่ามึงเก่งแม่นบ่
เก่งเลยเว้ย